เมนูวันนี้นำเสนอครับ หมกปลายอนครับ ปลาเนื้ออ่อนครับ เนื้อหวานๆเลยครับ ประมาณนี้วันนี้จะหมกใส่ ใบ ผักขะแยงครับผม หลังจากที่เรานำปลาครับ ใส่เครื่องปรุงครับพริกแห้งครับเป็นพริกแห้งครับ ผงนัว รสดี หอมแดง ข่าใบมะกรูดครับ ตะไคร้ซอย คลุกเคล้าให้เข้ากันครับ ตามด้วยลูกโดดครับ ใบมะขามครับผมเพิ่มความเปรี้ยวครับ ใส่น้ำลงไปนิดนึง นี่ครับ เอาน้ำลงไปเทเลยครับ น้ำที่เราเตรียมไว้ครับ ประมาณนี้เลยครับวันนี้จะเป็นหมกกระทะนะครับ ไม่นิดนึงครับบัวแต่โม้ครับ อันนี้เมื่อกี้ผักขะแยงเสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟรับประทานครับ หมกปลายอนรสเด็ดครับ กี่ครั้งก็ยังเหมือนเดิม